สวัสดีค่ะน้องๆ พี่พลอยนะคะติวเตอร์ภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้นะคะสำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมสอบ TGAT อยู่ พี่พลอยมีแนวข้อสอบที่เขาชอบหลอกมาบอกนะคะ ซึ่งน้องๆไปดูข้อสอบนี้กันได้เลยค่ะ
คำถามข้อนี้นะคะมาจาก part speaking ค่ะ โดยประเภทคำถามที่เลือกมาวันนี้คือ questions and response question คือคำถาม response คือคำตอบนะคะ เราจะต้องเน้นเรื่อง meaning หรือว่าความหมายของคำถามและคำตอบนะคะ ว่าเขาสอดคล้องกันหรือเปล่า วันนี้พี่พลอยเลือกข้อสอบที่มีคำว่า like มา ปกติเราอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า like ที่เป็นกริยาและมีความหมายว่าชอบ แต่ like เนี่ยไม่ได้แปลว่าชอบอย่างเดียวนะ like ยังมีความหมายอื่นอีก ซึ่งในวันนี้นะคะ จากคำถามเนี่ยเขาถามว่า What's New York like แปลว่านิวยอร์กเนี่ยเป็นอย่างไร ทำไมมันถึงแปลว่านิวยอร์กเป็นอย่างไร เพราะเราจะเห็น is ตรงนี้นะคะ is คือ verb to be ถ้าเราเจอ be กับ like อยู่ด้วยกันในประโยคคำถาม มันจะมีความหมายว่าเป็นอย่างไร ดังนั้นข้อนี้เนี่ยจะมีความหมายว่า เอ็น วี หรือว่า New York ของเราเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ ดังนั้นแปลว่าเราจะต้องเลือกคำตอบที่บอกถึงลักษณะของเมืองนิวยอร์กที่อยู่ในประเทศอเมริกาใช่ไหมว่ามันเป็นยังไง มาดูข้อหนึ่งค่ะ My older sister likes it a lot but I like Chicago better เขาบอกว่าพี่สาวของฉันเนี่ยชอบมันมากเลย มันคืออะไร จากบริบทก็ต้องเป็น เอ็น วี ใช่ไหมคะ แต่ว่าฉันเนี่ยชอบ Chicago มีคำว่า better มา เวลาเราใช้คำว่า like กับ better เนี่ย มันจะแปลว่าชอบมากกว่าค่ะ ดังนั้นแปลว่าฉันชอบชิคาโกมากกว่านะคะ ข้อที่สอง Is it somewhat confusing whether New York is now the capital city of the U S วันนี้ยาวนิดนึงนะ somewhat แปลว่าค่อนข้าง มันค่อนข้างที่จะอะไร confusing น่าสับสน ว่า New York is now ตอนนี้เนี่ยเป็น the capital city เมืองหลวงของ the ยู เอส the ยู เอส ก็คือชื่อของประเทศอเมริกานั่นเองนะคะ และยังมีคำว่า whether ตรงนี้ด้วย มันแปลว่า หรือไม่ ดังนั้นเราจะแปลรวมๆทั้งหมดในข้อนี้ว่ามันค่อนข้างน่าสับสนว่านิวยอร์กตอนนี้เนี่ยเป็นเมืองหลวงของอเมริกาหรือไม่ ข้อที่สามค่ะ It's a crowded place but I love it Crowded แปลว่าแออัด Place แปลว่าสถานที่ รวมกันก็จะแปลว่ามันเป็นสถานที่ที่แออัด But I love it ฉันชอบมันนะ ข้อที่สี่ Many people คนมากมาย like going shopping like ชอบ ชอบแล้วคะ shopping there ที่นั่น ก็คือ เอ็น วี New York นั่นเองนะคะ But I don't แต่ฉันไม่นะ ฉันไม่ชอบมัน จากความหมายแล้ว น้องๆว่าข้อไหนเหมาะคะ ข้อหนึ่งถึงสี่ตรงนี้ คำตอบที่เหมาะกับ What's New York like ก็จะต้องเป็นข้อสามนะคะ It's a crowded place but I love it.
และนี่เป็นแค่ตัวอย่างของข้อสอบเท่านั้นนะคะ อย่าลืมไปฝึกทำข้อสอบกันเยอะๆในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือ TGAT All in One รวมทุกวิชานะคะ ยิ่งเราฝึกทำข้อสอบเท่าไหร่ เราจะยิ่งแม่นในการทำข้อสอบและก็ทำข้อสอบได้เร็วมากขึ้นนะคะ สู้ๆนะคะ